หลายครั้งนะคะพอพอออกตัวในเรื่องของการเมืองเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยจบบทสนทนากันซะง่ายๆอย่างนั้นนะคะเพราะว่าความคิดที่มันไม่ค่อยจะ
อืม ใช่
ตรงกันสักเท่าไหร่
ระยะหลังนี้ก็อาจจะเป็นมากหน่อยนะครับผมซึ่งแต่ว่าก็ไม่ใช่กับผลงานของผู้กำกับหนังสั้นรุ่นใหม่นะครับซึ่งเขาตั้งใจหยิบมุมมองทางด้านของการเมืองนะครับมาชวนคุยกันแล้วก็ขบคิดนะฮะผ่านภาพยนตร์สั้นแนวสลัดนะครับเป็น
อ่า ค่ะ
สิบสี่ เรื่องนะครับแสดงความคิดเห็นอย่างอิสระในหัวข้อเมืองการเมืองไทยในอุดมคติครับ
อ่า การ ค่ะ คือไม่ว่าจะตะโกนจะพูดจะยังไงก็ตามนะคุณผู้ชมคุณอาทิตย์คือพูดใส่กล้องแบบนี้ที่ก้นสระน้ำยังไงมันก็ฟังไม่รู้เรื่องนะคะ
ครับผม ครับผม
นี่ก็เป็นหนังสั้นวัยเด็กค่ะสะท้อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสียงเล็กๆในสังคมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครพอพูดแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครจะได้ยินสักเท่าไหร่หรอกค่ะ
อ่า หรือเรื่องนี้ฮะก็เป็นเอ่อ Mosquito in the Ant Land นะครับ
คือมดกับยุงเป็นนักแสดงนำ
ของ ใช่ของสุภกิจเสกสุวรรณนะฮะซึ่งใช้มดแล้วก็ยุงเนี่ยเป็นตัวแสดงนะสื่อถึงการต่อสู้ทางอุดมการณ์นะแต่ว่าอาจจะขาดการเรื่องของการมองปัจจัยรอบตัวอื่นๆไป
อ่ะ ค่ะ อืม
นะครับอืม อีกเรื่องหนึ่งแหละฮะ
อันนี้นะคะ After Babylon นะคะเป็นของคุณณภัทรตรีพลาวิเศษกุลค่ะก็จำลองฉากโลกอนาคตนะคะก็คือที่เห็นแบบนี้ทุนสร้างไม่ได้มากนะคะเขาบอกว่าเป็นหนังไซไฟตามแบบของเขาละค่ะอาจก็ดูกันนะว่าไซไฟยังไง
ฮะ ใช่ก็อาจจะบอกว่าโลกอนาคตอาจจะเหมือนทุ่งนานิดนึง <laughs> ก็ไม่เป็นไร
คุณนี่จินตนาการสิคะเพื่อตั้งคำถามนะคะถึงการมีอยู่ของสังคมในอุดมคติก็ทั้งหมดค่ะเป็นส่วนหนึ่งของ สิบสี่ ภาพยนตร์สั้นในโครงการอะไรคะคุณอาทิตย์
Thai Aurora at the Horizon ครับผลงานของ สิบห้า นักทำหนังรุ่นใหม่ครับซึ่งหลายคนก็เป็นนักทำหนังมือรางวัลนะครับแต่ว่ามารวมตัวกันนะฮะเพื่อต้องการแสดงผลงานที่สื่อถึงทัศนะต่อบ้านเมืองนะครับภายใต้โจทย์การเมืองไทยในอุดมคตินะฮะฉายให้ชมฟรี
อ่ามีโจทย์ค่ะ
สาม รอบตลอดเดือนมิถุนายนนี้นะครับซึ่งหวังว่าจะใช้สิ่งที่พวกเขาถนัดแล้วก็รักอย่างภาพยนตร์เนี่ยนะครับจุดประกายความคิดให้การเมืองไทยเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ
คำถามที่เจอบ่อยนะครับในในในการจัดงานครั้งนี้คือ เป็นตัวแทน ของฝ่ายไหน แต่คือคนทำหนังอะครับมีหลากหลายฝ่ายรวมอยู่ในโครงการเดียวกัน เหมือนกับว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีทัศนคติที่แตกต่างกันไป บางคนกปปสตรงข้ามกปปสบางคนเหลืองบางคนแดง แต่คือมารวมก็เลยเป็นโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นแล้วเราก็คิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยของการทำโครงการนี้มันอาจจะเป็นทางออกให้แก้วิกฤตการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ เพราะว่าหนังแต่เรื่องนำเสนอเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นคนรุ่นใหม่อะครับ
พอได้รับโจทย์มาใช่ไหมครับว่าให้ทำเรื่องการเมืองไทยในอุดมคติอะไรเงี้ยคือผมก็พยายามแบบเออแล้วเราจะเล่ายังไงล่ะพยายามแบบเออคิด คิดพล็อตที่มันเป็นอุดมคติอะไรเงี้ยแต่พอคิดพล็อตที่มันเป็นอุดมคติไปแล้วอะเราจะไม่สามารถเล่าหนังไปได้ต่อไปได้แล้วอะไรเงี้ยฮะการเมืองมันไม่มีทางเป็นอุดมคติที่มันแบบมีความสุขตลอดไปเนี่ยฮะการเมืองจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ต้องมีการชนปะทะกันอยู่ตลอดเวลา เออมันมันต้อง มันต้องมีความขัดแย้งอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าความขัดแย้งเนี่ยมันต้องอยู่บนหลักพื้นฐานของการมีเหตุผลอะไรเงี้ยฮะมันต้องชนปะทะกันด้วยเหตุผล แล้วมันจะทำให้การเมืองพัฒนาต่อไปข้างหน้า
คือมันเป็นการรวมตัวของผู้กำกับด้วยกันเองก็จริงนะคุณอาทิตย์แต่เขาก็มีการตั้งกฎเล็กๆกันว่าผู้กำกับต้องอายุไม่เกิน
ครับผม
ยี่สิบแปด ปี คุณส่งผลงานได้เมื่อราว
อ่า
สองสาม ปีก่อน
ใช่
<laughs> เกินมานิดเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะเขามองว่าคนอายุยังไม่ถึง สามสิบ เนี่ยอาจจะยังมีมุมมองอุดมคติความคิดทางการเมืองที่มันแตกต่าง พอเอามาทำเป็นหนังเนี่ยมันก็น่าจะสะท้อนหลายมุมมองนะคะ
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนคิดเหมือนกันหมดเลยก็คือการเมืองไม่ได้อยู่แค่ในสภา
ครับผม
นะคะมีมุมมองยังไงก็สะท้อนกันออกมารวมไปถึงเรื่องระเบียบในสังคมด้วยนะคะ เรื่องเงินทุนมีไหมคุณ
ก็คือต้องบอกว่าพอเป็นภาพยนตร์อิสระแบบนี้คุณพิยาไม่จำกัดด้วยเงื่อนไขเรื่องของการฉายเรื่องของเงินทุน
ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นแต่ละมุมมองที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยก็มีความหลากหลายอย่างมากนะฮะแล้วก็
ค่ะ
เป็นภาพสะท้อน
อืม
ตัวจริงเหมือนกันนะครับ
ค่ะแต่ว่ามันก็มีบางเรื่องที่ทำกันเองแบบนี้แล้วมันก็ถูกแบนก็มีเหมือนกันเพราะว่า
ซึ่ง อ่า ใช่
มันเป็นมุมการเมืองที่บางครั้งเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงในการนำเสนอ หรือไม่ก็ถูกฉายแบบจำกัดโรงนะคะอืม
อ่า ซึ่งจริงๆ อย่างนี้ก็เลยเป็นข้อได้เปรียบนะของภาพยนตร์อิสระแบบนี้นะครับ ซึ่ง ทำให้อย่างของทางกลุ่ม Thai Aurora at the Horizon นะครับ ซึ่งก็ยึดแนวทางนี้แหละในการนำเสนอ ซึ่งโดยไม่มีข้อจำกัดก็จะทำให้สามารถเผยแพร่ผลงานได้อย่าง ไม่กว้างขวางมากขึ้นนะ
กว้างขวางมากขึ้นนะ
แต่ว่าอาจจะมีติดขัดตรงที่ว่าอาจจะมีกลุ่มคนดูน้อยไปสักนิดหนึ่ง
อ่ะไปดูข้อดีข้อเสียกันค่ะว่าหนังแบบนี้เป็นยังไงบ้าง
ทุกวันนี้เวลาทำหนังอะไรเอาไม่ต้องการเมืองก็ได้นะบางทีทำหนังแบบมีสัญลักษณ์บางอย่างที่ดันไปเชื่อมโยงได้กับเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยฮะที่มันเป็นความสุ่มเสี่ยงในสังคมก็โดนแบนแต่ถามว่าในลักษณะของหนังสั้นเนี่ยผมว่ามันมันมีช่องทางแล้วก็มีอิสระ เนื่องจากว่ามันโอเคหนึ่งเลยคือมันไม่มีระบบทุนที่จะต้องมาค้ำเราใช่ไหมครับเอ้ยต้องตามใจนายทุนต้องตามใจคนให้ทุนและสองคือยังไงยังไงถ้ามันไม่ได้ไปสู่ Public จริงๆเนี่ยก็คงไม่มี คนมาเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยนะฮะ
ถ้าคุณยังไปไปกังวลกับว่า มันจะฉายได้หรือไม่ได้หรือว่า ใครใครจะคิดยังไงอะไรเงี้ยหรือว่าจะโดนแบนไหมหรือว่า คือผมว่าอย่างนั้นมันก็งานมันก็จะออกมาแบบ เหมือน ผมไม่รู้ถ้าเป็นผมผมจะเรียกว่ามันมันไม่ใช่ตัวตนของเราอะ คืองานศิลปะทุกแขนงครับมันควรจะหลุดออกมาจากอะไรพวกนี้ ไอ้กรอบที่มาบังคับเราอะไรเงี้ยครับ
โครงการหนังสั้นการเมืองไทยในอุดมคตินะคะฉายอีก สอง ครั้งค่ะ คือ สิบห้า มิถุนายน ที่ TKpark Central World นะคะ เสียค่าเข้าแค่ ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ที่ห้องสมุดค่ะ The Reading Room Bangkok สีลมซอย สิบเก้า อันนี้ชมฟรีนะคะ ไปกันได้ตั้งแต่บ่าย สองโมงเลยค่ะ
อ่า
ก็ทั้งหมดก็เป็นหนังสั้นสะท้อนปัญหาละค่ะ ทุกคนก็ใช้เวลาผลิตหนังกันราว หนึ่ง เดือนเต็มนะคะ แล้วก็ผลิตออกมาในมุมที่ตัวเองเรียกได้ว่าถนัดนำเสนอแค่
อืม
ห้า นาทีถึง สิบห้า นาทีเท่านั้นก็เรียกได้ว่า ปล่อยเต็มอะจัดเต็มนะคะใครอยากนำเสนอมุมมองการเมืองเรื่องไหนก็เต็มที่นะคะ
ฮะ ได้